โอ้ย
นี่คืออาหารอะไรนกเหรอ
นก
ตอนนี้กำลังสปาเท้าด้วยโคลนอยู่นะครับ โอ้โห
ครับผม
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปดูสูบน้ำบาดาลลงบ่อ ให้อาหารปลา ลุยร่องน้ำ เล่นน้ำโคลนกันค่ะ
สบายมากเลยใช่ไหม คุณแม่ไปไม่ได้แล้ว ช่วยด้วย คุณรองเท้าจะพังไหมคุณ เออ เออเรียบร้อย เออต้องจอดไว้ที่นี่ก่อนเลย ไหลลงบ่อไหมลูก ไหลลงอยู่ไหมลูก
นะ
โอ้เยอะอยู่
อืม เดี๋ยวดิ เห็นไหมไม่ไปดิ
ดูปลาว่ายน้ำมีความสุขเลยอะลูกดูดิ ขึ้นฟ้า
โอ้ย
นี่คืออาหารอะไรนกเหรอ
นก ตาลอยอยู่ครับมันจะไม่แม่น เป็น
คุณ มันเข้าร่มแม่ วิ่ง ไปข้างหน้าสิลูกอ้าวอย่างนั้นแหละ
เป็นเป้าหมาย จริงๆน้ำไม่ลึกแต่ว่า เหยียบโคลนแล้วมันจม
โอ้เกือบถึงเข้าคุณแล้วอะลูก ไหวไหม ไหวเปล่า ลูกเสือ ลูกเสือสำรอง มีใครหงายท้องไปนี่แบบว่า เรียบร้อยครับ พอกโคลน ผิวสวยเลย ไม่ต้องไปสปาโคลน ตอนนี้กำลังสปาเท้าด้วยโคลนอยู่นะครับ โอ้โห
ครับผม
นี่เขาเรียกว่าจ้ำหนีน้ำ <laughs> คุณรองเท้าลอยไปแล้วลูก
ไปแล้วไปแล้ว โอ้เป็นเขื่อนเหรอครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ